สวัสดีครับทำวิดีโอรีวิวไฟส่องเท้า GoodDrive นะครับผมซึ่งมีเซ็นเซอร์เสียงให้ไฟส่องเท้านั้นกระพริบตามจังหวะ ลักษณะการกระพริบมีทั้งหมด สี่ โหมดนะแล้วก็มีกระพริบแบบอัตโนมัติคือกระพริบไปเรื่อยๆ หรือเรียกว่าโหมด fade มี สี่ fade เหมือนกัน มีสีให้กดถึง แปด สีนะครับผมสีแรกก็คือสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน สวยสุดๆ สีขาว สีเหลือง สี ice blue ดูในกล้องจะออกน้ำเงิน แล้วก็สีชมพูหรือสีม่วงนั่นเองนะครับผมต่อไปโหมดกระพริบนะโหมดแรก fade หนึ่ง นี่ fade หนึ่งกระพริบงี้สามารถกดกระพริบให้ช้าลงเห็นไหมครับ หรือกระพริบให้เร็วสุดๆเลยก็ได้อ่ากดได้เร่งได้ต่อไปโหมดกระพริบ fade สองแหมจะมี step กระชากนิดนึง fade สาม อ่า fade สามจะเป็นวูบวาบนะครับ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ fade สี่ fade สี่ก็วูบวาบเหมือนกันต่อไป signature ของสินค้าตัวนี้เลยคือโหมดเสียงดนตรีโหมดแรกเลย
Too
อ่า
on my waist and
ตามจังหวะเพลงเลยครับ
on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm.
ลองไปที่ music สองดู
Falling too.
อ่า นี่จะแบบ
Your body.
ถี่ๆรัวๆนิดนึง music สาม
Now my bed sheets smell
เริ่มจะโหดขึ้นนะครับผม
covering something brand
มาดูสี่นี่โหมดสี่ครับ อี ดี เอ็ม สุดๆ
body. I'm in love with your body. Be my baby, come on, come on, be my baby, come on, come on, be my baby, come on, come on, be my baby. Come on, although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Now my bed sheets smell like you. Every day discovering something.